สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 10 นาฬิกากับดิฉัน ดารารัตน์มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ โจไบเดนอดีตผู้นำสหรัฐได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดรุนแรง และได้แพร่กระจายไปยังกระดูกแล้ว สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐวัย 82 ปี ได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดรุนแรง และได้แพร่กระจายไปยังกระดูก โดยไบเดนได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังเข้ารับการตรวจอาการผิดปกติระบบทางเดินปัสสาวะ ขณะนี้ทางผู้นำสหรัฐและครอบครัวอยู่ในระหว่างการทบทวนทางเลือกในการรักษาร่วมกันกับแพทย์ด้านทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้โพสต์ลงแพลตฟอร์ม Truth Social ระบุว่าเขาและเมลาเนียภริยาได้รู้สึกเสียใจที่ได้ทราบข่าว และขอส่งความปรารถนาดีไปยังจิลไบเดนพร้อมกับครอบครัว และขอให้ทางไบเดนฟื้นตัวในเร็ววัน ส่วนทางด้านสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย ผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่อง 11 สัปดาห์ ข้อมูลล่าสุดตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 17 พฤษภาคม พศ 2568 พบผู้ป่วยแล้ว 34,785 ราย เสียชีวิตเพิ่มเป็น 2 ราย ในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกาญจนบุรี จากสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ป่วย 31,668 ราย และเสียชีวิต 1 ราย แนะนำให้เลี่ยงกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มจำนวนมาก ไม่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการเข้าข่ายไข้หวัด อาทิ จาม มีน้ำมูก ปวดหัว มีไข้ และหากมีอาการป่วย ควรมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่เชื้อ แยกตัว และไม่คลุกคลีกับกลุ่มคนทั่วไป รวมถึงกลุ่มเสี่ยง เด็กและผู้สูงอายุ ถึงแม้ว่าโรคโควิด -19 จะกลายเป็นโรคประจำถิ่น แต่ยังมีผลถึงอาการลองโควิดในระยะยาวได้ อย่างไรก็ตาม การป้องกันการติดเชื้อยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ส่วนที่โรงพยาบาลเชียงคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 17 ร่วมบริจาคโลหิตให้กับทางโรงพยาบาล ภายหลังจากได้รับการประสานว่าทางโรงพยาบาลเชียงคำกำลังประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตสำรอง เนื่องจากมีผู้ออกมาบริจาคโลหิตกันน้อยลง ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อการรักษาผู้ป่วยที่ต้องการใช้โลหิตในการรักษา และสำหรับการบริจาคโลหิตในครั้งนี้สามารถเพิ่มปริมาณโลหิตสำรองได้ถึง 1,150 ซีซี นอกจากจะเป็นการช่วยบรรเทาวิกฤตด้านสาธารณสุข และช่วยต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์แล้ว ยังเป็นการปลูกฝังให้กำลังพลมีจิตสำนึกในเรื่องของการให้ การเสียสละ และการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆอีกด้วย
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
ติดตามข่าวครั้งต่อไปกับเที่ยงวันทันข่าว และกลับมาพบกับทันข่าวเวลา 14 นาฬิกา สวัสดีค่ะ